นี่สายแอลคู่เหมือนกันนะ
มันก็ต้องแอลป่ะ
เออคือแทนที่จะเป็นแบบ
เราแอลเขาได้คนเดียว
moment ผู้ชายมาแอลเราไง
มันก็รักเอยเตยหอมไง เออ แล้วก็แบบ เออ รักเขา
ขออีกทีนะมุกอะไรนะมุกอะไรนะ
พี่ๆได้ฟังกันป้าได้ดูกันป้าถามว่า
อ่ะ
เออ
ประเทศไทยอยู่ที่ไหน
ประเทศไทยอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ไหน อยู่ที่
พี่ๆได้ตอบว่าอะไร ประเทศไทยอยู่ไหน ประเทศไทยอยู่ไหน ประเทศไทยอยู่ไหน
อยู่เอเชียเล็กบอก
ไม่ประเทศไทย ไทยอยู่ในไทยอยู่ในเจอ
เธออยู่ในเธอ
เออ เธออยู่ในใจ
คิดนานไหมครับมุกนี้
ไม่นานค่ะ หนูนั่งก๊อปในเอ่อโซเชียลแล้วก็ถามเขาเล่นๆอะไรเงี้ย
อาการตอนที่เล็กคือเขินม้วนไปเลยอ่ะ
ไม่ถึงเขินม้วนกำลังงงว่า เล่นอะไรวะทำไมต้องต้องมาถามอะไรเขาก็จริงจังอะไรเงี้ยเออ
จริงๆต้องหามุกอย่างนี้บ่อยมาเล่นด้วยกัน
ก็หนูว่าก็เป็นอะไรที่ไม่น่าเบื่ออะไรเงี้ยค่ะเออ
อืม
จะได้แบบว่าเขินๆกันบ้างอะไรเงี้ย
หรือว่าเป็นมุกเติมความหวาน
ประมาณนั้น